คุณคงได้ข่าว เรื่องที่ผมจะมั่นกับน้องสาแล้วใช่ไหม แต่คุณสบายใจได้เลยนะ เพราะว่าผมคุยกับพ่อผมแล้ว ว่าผมจะไม่มั่นกับน้องสาแน่ คุณโกรธผมเหรอ
ค่ะ แต่ไม่ใช่เรื่องนั้น
แล้ว เรื่องอะไร
ฝีมือคุณใช่ไหมคะ
ครับ คือ ผมแค่อยากให้ พ่อผมเลิกยุ่งกับคุณ
อืม เป็นอย่างที่ท่านประธานพูดจริงๆด้วย คุณอยากแค่จะเอาชนะท่านประธาน คุณไม่เคยนึกถึงคนอื่นเลยพี่ คุณเคยคิดบ้างไหม ว่าสิ่งที่คุณทำ มันทำให้ฉันเสียหาย
ครับลา ผมขอโทษนะ
ตอนนี้ฉันไม่รู้ ฉันเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าคุณรู้สึกกับฉันยังไง
ครับลา คือผม
ขอเวลาให้ฉันคิดได้ไหมคะ ขอเวลาให้ฉันคิดว่าฉันยังเชื่อคุณได้อยู่ไหม